สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ไปซื้อรถไถให้พี่ชายแล้วเด้อ ราคา 8 แสนกว่าบาท ดูช่องจิมิเมื่อกี้ ฮ่าฮ่าฮ่าในระยะเวลาวันที่ 11 ก็ครบ1 ปี รวยเนาะ ตูอิจฉาว่ะทำงานทั้งชีวิตตูยังหาไม่ได้เท่าแกเลย ไอ้แถขอตบมือให้รัวๆ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ว่าแล้วแท็กซี่คืนเดียวได้8 ล้าน นั่นขนาดไม่ได้อดออน แล้วมันเป็นปี FC เมืองนอก มันจะได้กี่สิบล้าน คิดเอา จริงค่ะ หาที่ซ่อนเงินกัน ช่วยกันแปรรูปเงิน พวก YouTube บางคนก็ช่วยกันคิด ว่าบางคนคงพาช่วยปกปิดที่ซ่อนเงิน มันน่าจะมีเงินเก็บไม่ต่ำกว่า 20 ล้าน และมันกำลังคิดสร้างแลนด์มาร์ควังพญานาค ให้เหมือนกับจอนนี่มือปราบแน่นอน ใช่ มันเคยไปดู ฟอกเงินแน่นอน เงินเดือนผู้จัดการเกษียณตอนอายุ 70 เหลือแค่บ้านหนึ่งหลัง และส่งลูกเรียนจบ ไม่รวย บักนีไม่ทำไรมีทุกอย่าง มันอยากทำอะไรช่างหัวมันเถอะ ปลายทางของมันกำลังจะมาถึงแล้ว ทำงานเป็นขอทานนี้ มันรวยเร็วจริงๆ ลำพังอาชีพยูทูบเบอร์จะได้หลักแสนหรือเปล่าเนาะระยะเวลา1 ปี มีบ้าน มีรถ มีนู่นนี่นั่นพญาควายก็โอนกันพญาแถก็ใช้ไป ขอให้พวกแกเจริญหวบหวบ ซื้อไว้กลับจากฮ่องกงก็เอาคืนค่ะ ขอทานกินไป เลวยกขว มันออกรถเงินมันออกได้แต่ขอไง จริงๆเงินมันเยอะ จะหาวิธีแปรรูปเงินเป็นของ วาสนาหำมันดีฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแต่คุณอาจหายไปไหน เมื่อไหร่จะจัดการเครือข่ายมันได้ ชีวิตแม่งเอ๋ย อยู่ดีสบายดีแท้นอ ตูเพีย มันยังมีพวกนางโง่โอนไวอยู่อีกเหรอควายจริงๆ คิดว่าเงินเก่าที่โอนงวดก่อนๆหลายสิบล้านค่ะ คนรวยมันทำอะไรไม่น่าเกลียดงึดหลายเป็น YouTube มันรวยแท้ เมื่อไหร่จะมีคนจัดการมันได้วะ ให้ปปง.ตรวจสอบเลย ว่าทรัพย์สินที่เกิดขึ้นระหว่างคดีมาจากไหน และก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ถ้าหน่วยสอเสือนับวันเสื่อมลงเรื่อยๆวาจาสามหาว ไม่เหมาะสมที่เป็นคนมีการศึกษา ภาษาสถุนไร้สกุลชาติอีอี หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ก่างเกินหิวแสง อยากดังก็งี้ ใช่ค่ะคำพูดคำจาสถุนมากเลย เหมือนกับคนไม่มีการศึกษา ขู่กางตัดสินคนด้วยความคิดตัวเองว่าทุกคนชั่ว ยกยอตัวเองดี คนแบบนี้ความรู้ช่วยอะไรไม่ได้เลย บุคลิกทนวยคนนี้ต้องเป็นนักแสดงมายากลค่ะ กระจอกขี้ฟ้อง ไร้สาระจริงๆศักดิ์ศรีมีไหม น่าจะมีสมาคมออกมาเตือนบ้างนะ ดูแล้วถอยเถื่อนสถุน ต้องเอาคลิปร้องเรียน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้นี่ไร้ค่าจริงๆขยะสังคม มันไม่ได้แดกข้าวครับ มันแดกอาหารหมา ถึงได้เห่าเก่งเหลือเกิน ไอเนี่ย ถ้าหน่วยไม่มีเกตอะไรเลย มีแต่หิวแสง หิวเงินเท่านั้น ไม่ให้ค่าจ้า พูดจาเหมือนคนตลาดล่าง ไม่ใช่สิ ยิ่งกว่าคนตลาดล่าง ใช่ค่ะ ชอบพูดถึงคนอื่นแบบเขาต่ำต้อยกว่าตัวเอง ใช้วาจา เองค่ะ มึงกู พอรู้ว่าหลุดก็กลับมาพูดว่าคุณ สันดานพวกสถุนไม่อยู่กับร่องกับรอย ประจำเดือนไม่มาหรือเปล่าทนวยโสเสือ เราดูครั้งแรกไม่ดูมันอีก มันสามหาวและอวดมาก ทำไมไม่มีใครร้องเรียนมัน สำเนียงโสภาษา กิริยาโสสกุล เดี๋ยวจัดให้ไอ้มิง มันชักจะสามหาวเกินไปล่ะ สิ่งที่เห็นชัดเจนคนกลางก็คือผู้ถือกฎหมาย และผู้ถือโทรศัพท์ขอเงิน FC หรือว่าจะเถียง หมาสองตัวทำให้หมู่บ้านอันสงบร่มเย็น มีแต่เสียงหมา น่ารำคาญ สงสารชาวบ้านนะ เห็นแต่ความแตกแยก แยกเขี้ยวใส่กัน คนที่หากินกับกฎหมาย ก็ทำชั่ว หมู่บ้านชอบด่าเก่ง มั่วสวะ ขอเก่ง